นี่นะครับปูนขุยหนูนะครับ ก่อนที่เราจะวางกระเบื้อง รดน้ำให้เขาแบบ ชุ่มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตอนหลังกระเบื้องตัวนี้เราก็จะทาด้วยปูนกาว เหมือนที่เราปูปูนกาว เฉยๆนั่นแหละครับ ขุยหนูเป็นเพียงแค่ พื้นตัวปรับระดับเฉยๆนะครับ แล้วเราก็วางลงไป ผมก็จะตบลงไปให้เขาปรับให้เขาลงไปแบบให้ทั่วแผ่นนะครับ เวลาเราเคาะเนี่ยมันจะได้ลงแบบ สม่ำเสมอแล้วก็แน่นนะครับ ถ้าเราไม่ตีก่อนเนี่ยเราวางไปปุ๊บแล้วเราเคาะเลยเนี่ยมันยังแบบโคลงเคงอยู่แล้วอาจจะแตกได้นะครับ และการเคาะกระเบื้องนะครับ ผมจะให้ดู สังเกตนะครับ ผมจะเคาะ ให้เขาลงทีเดียวพร้อมกันทั่วแผ่นนะครับ แล้วการเคาะอย่าไปเคาะชิดเกินนะครับ เคาะตรงมุมอย่างเงี้ย มันจะลงเฉพาะมุมแล้วอาจจะทำให้ตัวมุมแตกได้เราเคาะเราเข้ามาหน่อยนะครับ เข้ามาหน่อยแล้วก็เป็นวงกลมแบบเนี้ย หรือว่าให้เขาลงทีเดียวค่อยๆพร้อมกันนะครับ เคาะไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องแรงค่อยๆไปนะครับ ลงแบบ อย่างนี้นะครับ ตัวค้อนเราก็เคาะไปนะครับ มือด้านหนึ่งเราก็ลูบลูบทุกมุมนะครับ ให้เขาลงเสมอกันนะครับ เมื่อใกล้เคียงแล้วเราก็ ไล่เช็คนะครับ ได้ตบให้เขาลง เสมอกันทุกมุมนะครับ กระเบื้องขนาดไซส์ 60 เนี่ยก็จะมีความอ่อนอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เราค่อยๆเคาะ นะครับ ถ้าจะมีสะดุดก็อาจจะมีนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงกับว่าน่าเกลียด แล้วถ้าถามว่าทำไมไม่ใส่ตัวปรับระดับพื้นหรือว่ากิ๊บล็อกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่ที่ว่าราคาที่เราตกลงกับเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าเราใช้ตัวพวกกิ๊บล็อกช่วยก็ดีครับ ดีมาตรฐานแต่ราคาไม่ได้เราก็ ต้องทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าปูได้ไหมสวยไหม ก็สวยครับสวย อาจจะมีช่วงมุมที่เขาส่วนมากกระเบื้องเขาจะโค้งมุมนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไปได้นะครับ ช่างต้องมีประสบการณ์นะครับ ฝากไว้ครับทุกท่านครับ